ค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Power Buy Guru นะคะ รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีค่ะ ดิฉันสุชิลาลอสซี่นะคะ วันนี้จะมาแนะนำสินค้าเป็นหม้อทอดนะคะไร้น้ำมันยี่ห้อ ACONATIC ค่ะ รุ่น เอ เอ็น เอฟ วาย นะคะ หกศูนย์หนึ่งสาม ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำหม้อทอดไร้น้ำมันยี่ห้อ ACONATIC นะคะ รุ่น เอ เอ็น เอ เอฟ วาย หกศูนย์หนึ่งสาม นะคะ รุ่นนี้จะเหมาะสำหรับคนที่กำลังควบคุมอาหาร หรือกำลังเลี่ยงการทานของทอดของมันนะคะ ซึ่งสามารถลดไขมันได้มากถึง หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว มาพร้อมกับความจุ หก ลิตร กำลังไฟอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ วัตต์นะคะ และมีหน้าจอดิจิตอลพร้อมเมนูเลือก preset สำหรับอาหารหลายประเภทนะคะ สามารถเลือกทำได้หลายเมนูค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปิ้ง ย่าง ทอด อบ และเบเกอรี่นะคะ มีตะแกรงทอดภายในนะคะ เคลือบ นอนสติ๊กนะคะ ช่วยในเรื่องของการป้องกันอาหารติดภายในถึงแม้จะเลอะเทอะจากการทำอาหารนะคะ ลิ้นชักทอด และตะกร้ายังสามารถถอดออกทำความสะอาดได้ง่ายดายนะคะ นอกจากนี้ยังให้คุณได้มั่นใจในเรื่องของความปลอดภัย เนื่องจากมีระบบตัดไฟนะคะ เมื่อดึงหม้อทอดออก หรือใส่หม้อทอดไม่แน่นนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สินค้าชิ้นนี้นะคะ สามารถหาซื้อได้แล้วนะคะ ที่ Power Buy ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะคะ ทั้งหน้าร้านและระบบออนไลน์นะคะ สามารถทักเข้ามาได้เลยใน Facebook ค่ะ ไลน์ ค่ะ ของหน้าร้านนะคะ เราจะมีแอดมินตอบให้นะคะ กันไปค่ะ
Wow.
วันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ให้กับ Power Buy ด้วยนะคะ วันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ